สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมนาย นายหนุ่มคนขับเครนครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศ เลิกงานวันแต่หัววันวันนี้ เราปั่นจักรยาน ออกกำลังกายหน่อยครับ เส้นทางที่ผมกำลังปั่นอยู่เนี่ย เป็นเส้นรอบอ่างอ่างเก็บน้ำบางพระครับชลบุรี เนี่ย บรรยากาศ จะป่าเงี้ย ทางตรงนี้เขาทำไว้ให้สำหรับคนปั่นจักรยานโดยเฉพาะครับแล้วก็ วิ่งออกกำลัง ส่วนข้างนอกก็จะเป็นเลนของรถยนต์เขาวิ่งกัน ช่วงเย็นๆคนก็จะมาวิ่งออกกำลังกายมั่ง เป็นป่ารกทึบนะครับเนี่ยป่ารกนะเนี่ย มีอยู่ครั้งก่อนที่มันมีงูจงอางเขาออก มันออกมาอยู่บนถนนนี่แหละ แต่เจ้าหน้าที่เขาก็มาจับไปแล้ว ดูต้นยางนา จะต้นใหญ่ ต้นไม้ต้นเบ้อเร่อเลย แถวนี้ก็ต้นยางนาเยอะ ต้นยางนาเนี่ย เต็มไปหมด ส่วนส่วนฝั่งฝั่งตรงโน้นนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำ เห็นขอบน้ำอยู่ อากาศดีครับ วันอาทิตย์เนี่ย ผมก็มาแทบทุกอาทิตย์แหละครับ ถ้าวันไหนเลิกงาน เร็ววันอาทิตย์เนี่ยก็จะมาแล้ว แต่ถ้าปกติก็จะปั่นอยู่แถวบ้านนะ นี่บรรยากาศดีนะร่มรื่น แต่มันรกนะ ดู รก น่ากลัว งูเยอะครับ เย็นนะ วันที่ปั่นจักรยานก็เริ่มน้อยแล้ว ช่วง บ่ายแก่ๆนะจะเยอะครับผม บ่ายแก่ๆจะเยอะ โอ้โหต้นโยคามีแต่ต้นใหญ่ๆเลย อืม ปั่นไปกลับเนี่ย น่าจะประมาณหกโลได้ รอบหนึ่งอ่ะประมาณประมาณหกโล หกเจ็ดโลได้ครับ อย่างวันนี้ก็ ป่านนี้สองรอบพอ รอบสุดท้ายละ โอ้โหดูต้นยูคาเดี๋ยวต้นใหญ่ครับ เขาปลูกไว้หลายปีแล้วนะ ต้นเบ้อเร่อเลย เนี่ย บรรยากาศน่าร่มรื่น ลองมาปั่นดูครับ ช่วงบ่ายๆเนี่ย ร่มเลยนะครับ แดดไม่ค่อยมีเลย มันอยู่ใต้ต้นไม้ดู ต้นไม้มันเยอะอึมครึม ร้านอาหารก็เยอะเลยนะเนี่ย แถวเนี้ย ร้านอาหารเยอะ มาเที่ยวได้ครับ ตรงที่มันลงไปได้อะตรงที่อ่างอ่ะคนจะเยอะ ทั้งร้านอาหารแล้วคนมาตกปลามากินเหล้าเต็มหมดรถแทบไม่มีที่จอดนะ ดูฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร อากาศดี อืม มีน้องหมาด้วย น้องหมาน่ารักน่ารัก ฝั่งนี้ก็จะเป็นอบตครับ อืม แม่ ติดไฟซะสวยงามเลยอบต ข้างในก็จะมี สนามกีฬา ที่ออกกำลังกายครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย ในสนามฟุตบอล คนเยอะครับ ช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ฝั่งนี้เป็นรอบอ่างเนี่ยต้นไม้ก็จะเยอะอย่างนี้นะครับร่มรื่น ไม่ร้อนอ่ะมาตอนกลางวันอ่ะตอนกลางวันมาปั่นจักรยานเนี่ยไม่ร้อนเลยสบายสบายเลยครับ เนี่ย สองฟาก ข้างถนนเนี่ย ที่มีแต่ต้นไม้มัน <coughs> เต็มไปหมดเลย อากาศเย็นสบายนะครับ คนออกกำลังกายเยอะ แม่ไอตัวเล็กปั่นจักรยานเร็วเว้ย ข้างหน้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นเขา เต็มหมดเลย อ้าวโอเคครับ ไว้ติดตามคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดติดตาม ตามด้วยกดกระดิ่ง ด้วยนะครับขอบคุณครับ